ตาย
โอ้
กูเหินเหินเล่นนะ
ไอเชนไปฟาร์มกันป่ะไปฟาร์มป่ะ
ว่าจะไปเกาะอะ
กูไปเนี่ยกูไปไทเทเนี่ยแบกกูดิ
เออเออไปเดี๋ยว
ไม่เอาเขาต้องใช้ไทเทกันช่วงเนี้ย น่ารักไหมไอ้เหี้ยใส่กับชุดขาวโคตรน่ารักเลยยูนิคอร์นกูอะ
มึงเอามึงซื้อเร็วจังเอาของใครของป้างเหรอ
น่ารักไหม บ้ากูซื้อตังค์กูไม่มีแล้วเนี่ยในบัญชีกูเนี่ย
ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
ไอ้เหี้ย
ได้มาถูกอะ
ไม่เชื่อ
ได้จากคนรู้จัก เอ้ากูไม่ได้ขอป้าเลยกูทะเลาะกับป้าอยู่ไอ้ควาย
ของป้างเหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่ น่ารักอยู่แล้วใส่คู่กับผีก็น่ารัก
น่า รัก สามแสนอะซื้อมาจากคนรู้จัก
สามแสนถูกแล้วนะ
ใช่ ใช่
โอ้
ก็ถูกดิก็บอกว่าซื้อมาจากคนรู้จักมันฟังภาษาไทยไม่รู้เหรอวะไอ้เหี้ยภาษามึงจะให้ speak English
ติดผมแล้วเหรอพี่ เขาจะเล่นกันเขาจะเล่นกัน
ไปแล้ว ได้เหลือสี่
อะไรอ่ะ ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ไอ้เฮียเชนมันโดนไม้เฮียอะไรของมันอ่ะมันตายเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
ก้นหัวก้นหัวก้นหัวพี่จีบี ก้นหัวก้นหัวก้นหัว
ไอ้เฮียเชนเนี่ยนรกเนี่ย
ไม่เอา คนเขาสวยๆไปให้โกนหัวได้ไงอะ
เออเออพี่จิบีเข้าใจจัดเลยอ่ะพี่จิบีเข้าใจจัดเลยอ่ะ
เราสมจินตลาไหม
อ๋อ ขอขอ จะไปบวชไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
แป้งตางหูเลยเย็นฉ่ำ
โอ้ยอย่าไปทำอย่าไปทำไอ้เชน
เออทางเชนสงสาร
อย่าไปทำเชนนะคะ
ถ้าเป็นสปายว่าไม่อยาก
ไอ้
อย่าไปทำหนูด้วย
กะจะเฉิดโดนเขาเฉิดซะงั้น
อุ้มหน่อย